วันนี้พามาเดินชม โบราณสถานที่ชื่อว่า วัดมะเคล็ด ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เมืองมรดกโลกอีกเมืองหนึ่ง เรามาชมกันว่าภายในบริเวณวัดมะเคล็ดนั้น มีอะไรที่น่าสนใจ วัดมะเคล็ดตั้งอยู่ใน พื้นที่ที่เรียกว่าเขตวัดป่าหรืออรัญญิก ของ เมืองกำแพงเพชร มรดกโลกที่ขึ้นทะเบียน พร้อมๆกับ สุโขทัยและก็ศรีสัชนาลัยครับ ปีที่ ยูเนสโกอนุมัติให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกก็คือ ธันวาคม 2534 นะครับ พื้นที่ส่วนแรกที่นำมาชมก็คือพื้นที่ที่เรียกว่าเขตพุทธาวาสที่มี กำแพงแก้ว ล้อมรอบครับ กำแพงแก้วก่อด้วยศิลาแลง เป็นลักษณะศิลาแลงปักแล้วก็มีทับหลังวางเทินด้านบนครับ เขตพุทธาวาสก็คือเขตของพระพุทธองค์ครับเป็นการจำลอง พื้นที่เป็นพื้นที่ของ พระพุทธเจ้าครับซึ่งก็เป็นเขตที่พุทธศาสนิกชนก็จะเข้ามา ประกอบพิธีทำพิธีต่างๆในพื้นที่ส่วนนี้ได้ครับ ผมเดินเรียบๆส่วนที่เป็นกำแพงแก้วเพื่อมาหยุดตรงหน้าทางเข้า ซึ่งเดิมประตูทางเข้าก็จะมีซุ้มหลังคา ครับ เราเดินเข้าไปด้านใน ส่วนของกำแพงแก้วก็จะมองเห็น ฐาน ของวิหารครับ นี่คือส่วนแรกวิหารของวัดมะเคล็ดครับ วิหารของวัดมะเคล็ดมีพื้นที่อยู่สองส่วนครับ ด้านขวามือด้านหน้านี้ เป็นเหมือนส่วนที่สร้างเพิ่มเติมในภายหลังนะครับยื่นออกมา เทียบจากพื้นที่ส่วนที่เป็นวิหารหลักจะมี ส่วนที่เป็นเสาครับ มีผนังด้านข้าง อายุของโบราณสถานวัดมะเคล็ดอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 ครับ เมื่อเราเดินเรียบๆส่วนที่เป็น ฐานของวิหารซึ่งเป็นฐานหน้ากระดานยกตรงขึ้นไปนะครับ อ้อมไปด้านหลังก็จะมีเจดีย์ประธาน ตั้งอยู่ส่วนกลางศูนย์กลางด้านหลัง ของโบราณสถาน ส่วนที่หลงเหลือ ที่ได้รับการบูรณะแล้วนะครับ ส่วนนี้คือเจดีย์ประธาน พอสำรวจไปโดยรอบครับด้านหลังของวิหาร มีบันไดทางขึ้น2ทางครับ เมื่อสักครู่เดินมาจากด้านหน้านั้นจะเห็นว่า ไม่มีบันไดทางขึ้นนะครับ ก็สันนิษฐานได้หลายแบบอาจจะเป็น บันไดที่เป็นเครื่องไม้ซึ่งก็ผุพัง ไปตามกาลเวลาครับ ในอดีตนั้นวิหารจะมีความสำคัญ ใช้ประโยชน์มากกว่าส่วนที่เป็น อุโบสถครับ เราจึงเห็นวิหารในหลายหลังของอุทยานประวัติศาสตร์ สุโขทัยกำแพงเพชรศรีสัชนาลัย จะเห็นวิหารมีความโดดเด่นมากกว่า อย่างไรก็ตามมีหลายวัดที่ยุคหลังมีการปรับวิหารเป็นอุโบสถ ก็จะมีการปัก ฐานของ ใบเสมาไว้โดยรอบ8จุดนะครับ ส่วนนี้คือวิหารของวัดมะเคล็ด เราจะขึ้นไปชมด้านบนของวิหารด้วยกันครับ เมื่อขึ้นมาด้านบนของวิหารก็จะ สังเกตเห็นส่วนที่เป็นฐานชุกชี ฐานประดิษฐานองค์พระพุทธรูปในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันนี้ ก็จะหลงเหลือเฉพาะส่วนฐานชุกชีไม่ปรากฏ องค์พระพุทธรูปครับ เดินไปรอบๆพื้นจะเห็นการปู เหมือนเทปูนนะครับในส่วนพื้น ส่วนผนัง ก็มีการก่อ ผนังด้านข้าง เดินมาด้านนี้จะเป็นส่วนที่เรียกว่าอาสนะสงฆ์ จะเห็นอาสนะสงฆ์ยาวๆไปด้านหลัง ก็จะเป็นมาตรฐานของพื้นที่ โบราณสถานในยุคสมัย สุโขทัยนะครับ โบราณสถานก็วางตัวในทิศตะวันออกตะวันตก ฐานชุกชีจะเป็นฐานปัดที่มีบัวคว่ำบัวหงาย เดิมด้านบนก็จะประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ปัจจุบันก็จะไม่หลงเหลือร่องรอยนะครับ ในส่วนของเจดีย์ประธานนั้น มีมุกยื่นด้านหน้า สำหรับประดิษฐานองค์พระพุทธรูปครับทำเป็นซุ้มยื่นออกมา ส่วนของเจดีย์ประธานพบว่าฐานนั้นเป็นศิลาแลงครับ เป็น ฐานบัวลูกแก้วอกไก่ศิลาแลงฐานล่างนะครับ เขียงด้านล่าง ส่วนนี้ ที่เป็นลูกแก้วอกไก่ ส่วนด้านบนเหนือขึ้นไปนั้นจะเป็น วัสดุหลักจะเป็นอิฐนะครับ เมื่อเทียบเคียงกับโบราณสถานหลายๆแห่งพบว่า จะใช้ศิลาแลงเป็นหลักแต่สำหรับที่นี่จะมีบางส่วนที่เป็นอิฐ ที่ท่านได้ชมนี้คือโบราณสถานที่ผ่านการบูรณะแล้วนะครับ ด้านหลังก็พบว่ามี ซุ้มพระพุทธรูปเป็นมุกยื่นออกมาครับที่ มีขนาดไม่ใหญ่โตมากนะครับ เล็กๆ เจดีย์ประธานที่มีซุ้มพระพุทธรูปยื่นออกมา สี่ด้านครับพบว่า จะมีจำนวนหลายแห่งในพื้นที่ เมืองกำแพงเพชรที่เป็นเมืองประวัติศาสตร์ แต่จะไม่พบที่สุโขทัย ลักษณะที่มีมุกยื่นส่วนหนึ่งก็มีการสันนิษฐานว่า ได้รับอิทธิพล จากศิลปะมาจากพุกาม ในลักษณะ เจติยาคาร หรือเป็นเจติยวิหารก็คือมีสี่ทิศที่มีซุ้มพระพุทธรูปออกมาด้วยนะครับ ที่วัดมะเคล็ดก็ เป็นช่วงรอยต่อสุโขทัยตอนปลายก็คือเลยสุโขทัยมาแล้วนะครับ แต่ได้รับอิทธิพลศิลปะเดิมของสุโขทัยตอนปลาย ต่อมายังอยุธยาตอนกลางครับ นี่คือพื้นที่แรกที่ให้ท่านได้ชมนะครับ ใน เขตที่เรียกว่าเขตพุทธาวาสภายในกำแพงแก้ว เจดีย์ประธานมีการ ย่อมุม แล้วก็มีส่วนที่เป็น บัวคว่ำบัวหงาย มีอกไก่ประดับ แต่ส่วนยอดนั้นหักพังทลายลงหมดแล้วนะครับ จึงเหลือให้ชม ไม่มาก ทางด้านทิศเหนือ มีประตูทางออก กำแพงแก้วเพื่อออกไปยังพื้นที่ที่เรียกว่าเป็น เขตสังฆาวาส หรือว่าเขตของพระสงฆ์ครับ ที่จำวัดอยู่ที่วัดมะเคล็ด ในการบูรณะ โบราณสถานครับถ้าส่วนใดที่ไม่สามารถประกอบกลับไปได้ก็จะ นำมาวางเรียงกันไว้ครับอย่างเช่น บริเวณนี้ก็จะเป็น ศิลาแลงครับเป็นก้อนเป็นก้อนนำมาเรียงกันไว้ เป็นกองขนาดใหญ่นะครับ ก็คือส่วนที่นำประกอบกลับไปไม่ได้ ในพื้นที่เขตสังฆาวาสพบว่ามีฐานของศาลานะครับอยู่2จุด จุดแรกอยู่ด้านหน้า ทางตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็เดินลึกเข้ามาในแกนเดียวกันก็พบว่ามี ฐานของศาลาอีกฐานครับซึ่ง มีความสูง2ระดับครับลดหลั่นกันขึ้นไป นี่คือส่วนที่เป็นฐานศาลาที่หลงเหลือ ให้ได้ชม เป็นร่องรอยในเขต สังฆาวาสนะครับ เขตของพระสงฆ์ บรรยากาศค่อนข้างจะร่มรื่นเงียบสงบครับ เวลาเรามาเดิน ไปรอบๆโบราณสถาน แนะนำให้ลองมาเดินคนเดียวนะครับเพื่อที่จะได้สัมผัส อารมณ์ของ ความเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณ ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ นี่คือ ฐานของศาลา ที่อยู่ในเขตสังฆาวาส ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือพบว่ามี เหมือนเป็นศาลาพระพุทธ ครับ เพราะว่าด้านบนนั้นมีฐานที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ครับยกสูงขึ้น ลักษณะของ อาคาร ด้านหลัง ครับ ที่สันนิษฐานด้านบนนั้นอาจจะเป็น สถานที่ประดิษฐานพระพุทธ ครับพระพุทธรูป ส่วนนี้อยู่ในพื้นที่ด้านนอก กำแพงแก้วนะครับ เป็นพื้นที่ฝั่งที่ ถูกเรียกว่าเป็นเขตสังฆาวาสเขตของพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าส่วนนี้ ก็จะเป็นส่วนที่ พระสงฆ์ ไหว้พระรัตนตรัย อยู่ที่นี่นะครับมุมนี้โดยที่ไม่จำเป็นต้อง ขึ้นไปบนวิหารทุกครั้งนะครับที่จะปฏิบัติ ธรรมปฏิบัติ กิจของสงฆ์นะครับ ก็ เล่าตามที่เห็นนะครับเล่าตามเรื่องราวส่วนในความเป็นจริงก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ บางจุดก็ยังมีลักษณะเสานะครับ โผล่ขึ้นมาจาก เนิน ส่วนหนึ่งก็มีดินทับถม ผมกำลังเดินไปในจุดที่ เป็นจุดที่เรียกว่า พื้นที่ที่มีห้องชำระกายแล้วก็มีบ่อน้ำนะครับ ส่วนแรกนี้ มีศิลาแลงกระจายอยู่แล้วก็มีบ่อน้ำ ความพิเศษของบ่อน้ำที่นี่บ่อจุดนี้ของวัดมะเคล็ดก็คือ เป็นบ่อที่มีหลังคาคลุมครับจะสังเกตว่ามีเสา ครับเสาแล้วก็ มีบ่ออยู่ตรงกลางครับ บ่อก็จะมีความลึก เป็นบ่อศิลาแลงด้านล่างจะเห็นชั้นศิลาแลงครับ นี่คือบ่อน้ำที่มีหลังคาคลุมซึ่ง หลังคานั้นจะเป็นเครื่องไม้นะครับ ที่ พังไปตามกาลเวลา บรรยากาศโดยรอบ ของวัดมะเคล็ดก็ สงบร่มรื่นครับ ส่วนด้านนอก กำแพงวัดครับที่อยู่ฝั่งทิศเหนือ เยื้องไปทางใต้นิดหน่อยครับ มีบ่อน้ำศิลาแลงก็จะเป็นบ่อน้ำที่พบเห็นในหลายๆวัด เป็นบ่อขนาดใหญ่ นี่คือลักษณะของ บ่อน้ำโบราณบ่อศิลาแลงครับ เมื่อมองไปด้านล่างเราจะเห็นชั้นศิลาแลงนะครับที่ต่อจากศิลาแลงที่เป็นก้อน ส่วนนี้คือบ่อน้ำของวัดมะเคล็ด ในอดีตนั้นทิศทางของน้ำครับก็มีบ่อน้ำสะสมน้ำไว้ใช้ได้ แต่ว่าปัจจุบัน เส้นทางน้ำใต้ดินก็เปลี่ยนแปลงไป หลายๆบ่อก็จะเป็นบ่อแห้งไม่มีน้ำนะครับ รอบๆบริเวณของวัดมะเคล็ดนะครับสำหรับท่านที่จะเดินชมแบบธรรมชาติครับ จะมีถนนที่เป็นถนนลูกรัง อย่างถนนฝั่งนี้นะครับ จะเป็นถนนที่คั่นระหว่าง ด้านขวาวัดมะเคล็ดและด้านซ้ายวัดมะคอกครับโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งนะครับ เราชมเส้นทางเดินนิดหนึ่งครับเผื่อท่านจะเดินชมถ้ามีเวลา อยู่กับธรรมชาตินะครับฟังเสียงนก ด้านนี้คือด้านทิศตะวันตกของวัด จะเห็นว่า พื้นที่วัดก็ มีขนาดที่ กว้างใหญ่นะครับเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่อีกวัดหนึ่ง เทียบเคียงกับวัดปัจจุบันก็ใหญ่กว่าหลายๆวัด ในเชิงของพื้นที่นะครับ นี่คือเส้นทางเดินเลียบป่า ออกไปยังถนนที่เป็นถนนลาดยาง ในอดีตประวัติศาสตร์นั้นนะครับ เมืองกำแพงเพชรก็เป็นเมือง หน้าด่าน ระหว่างอยุธยากับล้านนา อยุธยา กับหงสาวดี นี่คือช่วงสมัยเวลาที่เกี่ยวข้องที่เมืองกำแพงเพชรนั้นมีความสำคัญ การเคลื่อนทัพของอยุธยาขึ้นมาทางด้านเหนือก็จะมา พักที่เมือง หน้าด่าน ที่กำแพงเพชร มาเตรียมเสบียงเตรียมผู้คนครับ กำแพงเพชรเองก็ถูกทิ้งร้างอยู่ช่วงหนึ่ง มีการเทครัว กวาดต้อนผู้คนลงไปยังอยุธยา ครับ นี่คือมรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก ที่หลงเหลือให้เราได้เรียนรู้ครับ มีวัดจำนวนมากอยู่ที่เมืองกำแพงเพชร เป็นจังหวัดที่หลายท่านอาจจะเดินทางผ่าน ในครั้งต่อไปถ้ามีโอกาสมาที่เมืองกำแพงเพชรก็ขอเรียนเชิญครับ แวะมาชมโบราณสถาน มรดกโลก มาชมร่องรอยที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ หลงเหลือมาถึงปัจจุบันนี้ ทางด้านทิศใต้ นอกกำแพงวัด มีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่งเป็นบ่อแบบกลมครับ บ่อน้ำโบราณเป็นบ่อกลม มีความลึกมากพอสมควร ครับมีการทำรั้วเหล็ก รอบไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ มุมนี้จะอยู่ทาง ทิศใต้นะครับของโบราณสถานมองเข้าไปไกลส่วนนั้นก็คือ ส่วนของเจดีย์ประธาน ผมให้ชมความร่มรื่นนะครับ ส่วนนี้จะเป็น พื้นที่ ที่มองเข้าไปจากกำแพงวัดครับเข้าไปด้านในจะมองเห็นส่วนที่เป็นกำแพงแก้ว ล้อมรอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ เห็นท่านที่เข้ามาชม ก็จะเห็นสองชั้นแบบนี้ ชั้นในจะเรียกกำแพงแก้วชั้นนอกจะเป็นกำแพงวัดปกตินะครับ ส่วนที่เป็นวัตถุโบราณที่พบที่วัดมะเคล็ดครับ จะเป็น เครื่อง สังคโลกนะครับ ที่เป็นแบบดินเผาเคลือบใส ซึ่งพบการผลิตที่เตา ผลิตสังคโลกของเมืองสุโขทัย ครับ ปัจจุบันก็มีการเก็บรักษาไว้ที่ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ กำแพงเพชรนะครับ ในช่วงท้ายของคลิปครับ เรามาทางด้าน ตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มี ฐานของศาลา อยู่ด้านนอกครับ ก็น่าสนใจอย่างยิ่งว่า เหตุใดจึงมีฐานศาลาอยู่ด้านนอกอีกจุดหนึ่ง ครับ ก็ขอพรขอบุญบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ โบราณสถานวัดมะเคล็ด ได้คุ้มครอง รักษาพี่น้องทุกท่านครับ ให้ปลอดภัยประสบแต่ความสุขความโชคดี มีโอกาสก็จะพาทุกท่าน เที่ยวชม วัดมะเคล็ดในอีกหลายๆช่วงเวลาหลายๆฤดูกาล ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเพื่อนกัน เพื่อไปเที่ยวป่าเที่ยวโบราณสถานกันครับ